ประโยชน์ที่ได้รับจากการเรียนวิชา แอล บี ห้าศูนย์ห้า พระพุทธศาสนากับสังคมไทยนะคะ หนึ่ง เพื่อรับมือกับปัญหาของยุคพัฒนาให้เราได้เก็บรวบรวมศึกษาและเลือกใช้ประโยชน์จากข้อมูลทั้งหลายเกี่ยวกับการเสริมสร้างความเจริญอย่างเพียงพอ ตัวอย่างเช่นการที่อาจารย์ได้สอดแทรกเนื้อหาของข่าวในปัจจุบัน เพื่อให้เรานำหลักพระพุทธศาสนามาวิเคราะห์หามูลเหตุของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น สอง การเรียนรู้พระพุทธศาสนาเพื่อนำมา ร่วมอยู่และร่วมพัฒนาสังคม ซึ่งเนื้อหาในบทเรียนเป็นเนื้อหาที่สามารถนำไปใช้ได้ในชีวิตประจำวัน เช่นเรื่องทิศหก เพื่อเป็นการแนวทางในการปฏิบัติตนต่อบุคคลต่างๆรอบตัวเรา หรือเรื่องอริยสัจสี่ คือความจริงอันประเสริฐ ความจริงที่ทำให้เราค้นพบหนทางดับทุกข์นะคะ สาม เพื่อรักษาผลประโยชน์ของสังคมไทย เพราะพระพุทธศาสนาไม่บังคับให้ศรัทธา แต่เชื่อถือปัญญาเป็นสำคัญ ให้เสรีภาพทางความคิด ให้ศาสนิกชนเป็นผู้พิจารณาเลือกตัดสินใจด้วยตนเองได้ค่ะ
นอกจากเราอาศัยอยู่ในเมืองพุทธแล้ว ผมคิดว่าเราก็ได้รับตำแหน่งพุทธศาสนิกชนไปเองโดยอัตโนมัติ ซึ่งเป็นเรื่องที่น่ายินดี ที่จะศึกษาพระพุทธศาสนา และนำไปใช้ในการดำรงชีวิตปรับตนให้เข้ากับสังคมไทยโดยยึดหลักพระพุทธศาสนา เพื่อความเจริญก้าวหน้าในชีวิต ซึ่งการเรียนพระพุทธศาสนานั้น คือ การเรียนรู้ค่าของรูปธรรมและนามธรรม เมื่อเรารู้ค่าของสิ่งใดสูงสิ่งใดต่ำแล้ว เราก็ควรเลือกให้ถูก สิ่งใดดีสิ่งใดชั่วก็เลือกเอา
ไม่เหมือนที่ สิ่งที่กลุ่มดิฉันได้รับจากห้องเรียน วิชา แอล บี ห้าศูนย์ห้า พระพุทธศาสนาและสังคมไทย คือการมีส่วนร่วมและการทำกิจกรรมร่วมกับผู้อื่น ซึ่งเรา ก็ต่างรู้ว่าเราต้องพบเจอบุคคลหลายประเภท และวิชา แอล บี ห้าศูนย์ห้า นี้ได้สอนให้เราปรับตัวอยู่ร่วมกับบุคคลที่เราไม่เคยรู้จัก และลงมือปฏิบัติงานให้สำเร็จเป็นผลด้วยความร่วมมือของคนในกลุ่ม ยอมรับฟังความคิดเห็นของแต่ละคนในกลุ่มของเพื่อนๆ แล้วก็ได้หน้าที่การทำหน้าที่ชาวพุทธ คือ อาจารย์ได้ให้ทำกิจกรรมเกี่ยวกับ ทำยังไงให้พ่อแม่มีความสุข เราก็ได้รู้ว่ากิจกรรมเนี้ย เรา ทำให้เราสามารถแสดงความรักกับพ่อแม่ ซึ่ง คนหลายคนอาจจะยังไม่เคยทำหรือว่า บางคนก็อาจจะเขินจะอาย แต่ว่าวิชานี้ได้ทำให้เราได้พูดคุยกับพ่อแม่มากขึ้น ได้ขอขมาท่านในสิ่งที่เราได้ล่วงเกินท่านไป และขอคำแนะนำว่าท่านต้องการให้เราปรับปรุงตัวยังไง เพื่อให้ท่านภูมิใจในตัวเรา แล้วก็ ได้เรียนรู้ โลกในแง่มุมต่างๆ คือ เราได้ แชร์ประสบการณ์ชีวิต ให้เพื่อนๆฟังและเพื่อนๆแต่ละคนก็แชร์มาให้เราฟัง แล้วก็มีการออกไปพูดหน้าห้องว่า ชีวิตของใครเป็นยังไงบ้าง สิ่งที่เราคิดว่าเราเจอคนเดียวเขาอาจจะ เจอสิ่งที่เลวร้ายมากกว่าเรา หรือว่าเขาอาจจะพบเจอสิ่งที่เราไม่เคยพบเจอ
สิ่งที่ได้รับจากห้องเรียนมีอีกอย่างหนึ่งก็คือ การได้เรียนรู้โลกในแง่มุมต่างๆ การรับฟังเพื่อนๆที่ออกมาเล่าประสบการณ์ ว่ามันมีอยู่จริงนะ แล้วเราก็แล้วเขาผ่านอุปสรรคนั้นมาได้ยังไง พบกับความสำเร็จได้อย่างไร หรืออะไรที่เป็นแนวทางที่ทำให้เขาประสบความสำเร็จและนำแนวทางนั้นมาปรับใช้กับตัวเราเอง เพื่อให้เราประสบความสำเร็จอย่างเขา แล้วก็อีกทั้งการเรียนการสอน อาจารย์ก็อยากให้เราสนุกไปกับการเรียน และกระตือรือร้นที่จะมาพบเจอสิ่งใหม่ๆในห้องเรียน